เดี๋ยวนี้เวลาเป็นของมีค่า พูดกันว่าเวลาเป็นเงินเป็นทอง ก็เลยทำหลายอย่างพร้อมกัน กินข้าวไปด้วยก็คิดงานไปด้วย วางแผนงานไปด้วย หรือว่าอาบน้ำไปก็คิดเรื่องงานเรื่องการ เวลาทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ตอบอีเมลไปด้วย ตอบข้อความทางไลน์ไปด้วย หรืออ่านข้อความทางโซเชียลมีเดีย อันนี้ถือว่าเป็นการใช้เวลาให้คุ้มค่า มันมีการส่งเสริมสิ่งที่ฝรั่งเรียกว่า multitasking ก็คือการทำหลายอย่างพร้อมกัน คนที่คิดว่าตัวเองเก่ง เราเป็นคนที่มีภารกิจเยอะ เราต้องทำหลายอย่างพร้อมๆกัน พอมีค่านิยมเชิดชูการทำหลายอย่างพร้อมกัน ก็เลยถือเป็นเรื่องเท่ แต่หารู้ไม่ว่า นี่มันเป็นตัวบั่นทอนสติ ทำลายสมาธิมาก ถ้าเราอยากจะเจริญสติในชีวิตประจำวัน ก็ต้องสร้างนิสัยทำทีละอย่าง ซึ่งก็หมายถึงการทำอะไรก็ตามด้วยใจเต็มร้อย ไม่ใช่คิดแต่ใช้ชีวิตเต็มร้อย เดี๋ยวนี้คนพูดถึงชีวิตเต็มร้อย ซึ่งก็มักจะหมายถึงการทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน แต่ชีวิตเต็มร้อยจริงๆ มันเกิดขึ้นจากการที่เราทำอะไรด้วยใจเต็มร้อย ด้วยความรู้สึกตัวเต็มร้อย มันจึงจะเรียกว่ามีชีวิตเต็มร้อย ทำคำสอนจากพระอาจารย์ไพศาลวิสาโล
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ